ประชุมเชิงปฏิบัติการออกแบบการดำเนินงานงวดที่หนึ่ง ตามโครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น สาม โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการออกแบบการดำเนินงานงวดที่หนึ่ง ตามโครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารเทศบาล และเจ้าหน้าที่ศูนย์สนับสนุนทางวิชาการ เพื่อการจัดการเครือข่ายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สสส เข้าร่วมการประชุม โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ดำเนินโครงการสร้างสุขภาวะเพื่อคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน เทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับงบสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพระบบการจัดการพื้นที่ และคุณภาพระบบการจัดการข้อมูลแบบมีส่วนร่วม ทางเทศบาลเมืองมหาสารคาม เทศบาลเครือข่ายขับเคลื่อนสู่มหาสารคามเมืองน่าอยู่ สร้างการเรียนรู้ร่วมกันของทุกช่วงวัย ในกระบวนการพัฒนานวัตกรรม การสร้างเสริมสุขภาพ สู่เมืองอัจฉริยะ โดยตอบสนองประเด็นท้าทาย และโจทย์การพัฒนาพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม ให้มีศักยภาพเป็นแหล่งเรียนรู้ การสร้างเสริมสุขภาพของชุมชนเขตเมือง เพื่อสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนท้องถิ่น และพัฒนาความร่วมมือกับสถาบันวิชาการในการจัดการความรู้ สนับสนุนการขับเคลื่อนมหาสารคามเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยดำเนินโครงการในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน สามสิบเอ็ด ชุมชน ซึ่งการประชุมครั้งนี้นายธัญญาแสงอุบล ผู้จัดการศูนย์สนับสนุนทางวิชาการเพื่อการจัดการเครือข่ายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชี้แจงวัตถุประสงค์ของประชุมนิเทศ และทำความเข้าใจการดำเนินงานโครงการ ทำความเข้าใจแนวทางโครงการย่อย หนึ่ง พัฒนาศักยภาพระบบการพัฒนาพื้นที่ และคุณภาพระบบการจัดการข้อมูล สอง สนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมการสร้างเสริมสุขภาพสู่เมืองน่าอยู่ สาม พัฒนาความร่วมมือกับสถาบันวิชาการ เพื่อการจัดการความรู้ การจัดทำแผนการดำเนินงานงวดที่หนึ่ง โดยคณะทำงานโครงการให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม การทำความเข้าใจแนวทางการเบิกจ่ายงบประมาณ โดยนางจรัสบูรณกิจ เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี ศูนย์สนับสนุนทางวิชาการเพื่อการจัดการเครือข่ายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สรุปผลและปิดการประชุม